สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เมื่อกี้ว่าอะไรนะคะ
คือ คือ คือผม มาดูคอนเสิร์ต คุณ palmy นะครับ ผมต้องฝ่าฟันทั้งแม่ผมทั้งเมียผมนะครับ กว่าที่จะมาดูได้เนี่ยครับ
อะไรนะคะ กว่าที่จะมาอะไรนะคะ
ผมต้อง ฝ่าฟันทั้งแม่ผมทั้งเมียผมนะครับ
ค่ะ
ครับ
อุปสรรคคืออะไรเหรอคะ
ครับ
อุ
แล้วต้อง จองบัตรมาดูนะครับมันยากเย็นขนาดนั้นนะครับ
โอเค
มันยากเย็นขนาดนั้นนะครับ
อันนี้คือ
ผมทุกข์ใจมากนะ
โอ้ มีภูมิใจมากกว่า เมื่อกี้นึกว่า
แล้วทั้งโรคภัยที่ผมมีอยู่ในตัวผมด้วยครับ
คุณเป็นโรคอะไรคะ
โรคลมชักครับ
จริงๆหรือเปล่าคะ
จริงๆครับ
แล้วคุณมากับใครคะ
มาคนเดียวครับ
แล้ว ทำไมถึงภรรยาไม่พามาล่ะคะ
เขาต้องทำงานแทนผมครับ
ผู้หญิงยุค AI ต้องเก่งนะคะ
ครับ
อืม แล้ว มี ขอเป็นกำลังใจให้คุณชื่ออะไรนะคะ คุณชื่ออะไรนะคะ
เอาชื่อจริงไง
ชื่อเล่นก็ได้ค่ะ
ชื่อแอมครับแอม
คุณแอมชื่อจริงอะไรคะ
ชื่อชนะพันธ์ครับ
คุณชนะพันธ์นามสกุลอะไรคะ
พานิชครับ
โอเค คุณชนะพันธ์มาจากที่ไหนคะ
มาจาก เอาเขตนะ กรุงเทพครับกรุงเทพครับกรุงเทพครับ
กรุงเทพนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ แล้วคุณชนะพันธ์หมายถึงว่า ฟังเพลงของมี่ตั้งแต่อัลบั้มแรกเหรอคะ
อ๋อ ผมฟังมาตั้งแต่ ผมดูคอนเสิร์ต palmy มาตั้งแต่คุณ พี่มี่เล่นคอนเสิร์ตพี่ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวไว้โทรคุยกันก็ได้ค่ะ
พี่
ค่ะ ขอบคุณคุณชนะพันธ์มากๆเลยค่ะ
เดี๋ยว พี่มี่เล่นที่สวนรถไฟครับที่คอนเสิร์ต
อ๋อ Candlelight
Candlelight คอนเสิร์ตครับ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ
ครับ
สุดยอดเลยค่ะ คุณชนะพันธ์ มี่ประทับใจในการมาคนเดียวของคุณมากๆ จริงๆแล้ว มี่ไม่ควรให้รางวัลตั้งแต่ต้นโชว์ แต่ว่ามี่ให้คุณก็ได้ค่ะ โอเคเดี๋ยวมี่เอามามอบให้นะคะคุณชนะพันธ์เกาะรั้วตรงนี้ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวหาไม่เจอค่ะ คุณนั่งตรงไหนคะคุณนั่งตรงไหนคะ
นั่ง
อ๋อโอเคมี่จำได้1 2 3 4 5ท่านที่7นะคะขอบพระคุณค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ ฝ่าฟัน ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บที่คุณชนะพันธ์มีนะคะขอให้ หายเร็ววันนะคะขอให้ไม่เป็นอะไรที่นี่แล้วก็สนุกกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ
ครับผม
คุณชนะพันธ์คะ ขอมอบรางวัลมิตรแท้ palmy ตลอดชีวิตคอนเสิร์ตไหนคุณก็จะต้องมาค่ะ คุณชนะพันธ์คะ ยืนนิ่งๆนะคะยืนนิ่งๆค่ะ ขอเสียงปรบมือให้คุณชนะพันธ์หน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ